สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้ออกมารอเบิ่งทงครับผม ลอดทุ่งเหมือนเดิมครับออกมาเบิ่งเขาพี่น้อง เขากำลังสิถอกสวยงามนะครับนะ หลังจาก ฤดูฝน ที่ผ่านมา เข้าไปของฤดูฝนนะครับ เขาก็สิ เริ่มออกร่วงช่วงเดือนตุลาครับผม เราสิเก็บเกี่ยวอีกครั้งตอนประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ วันที่สิบห้า สิบหกเป็นต้นไปนะครับ <coughs> ก็สิมีรถมาเกี่ยวเขานะครับพี่น้อง นะ นี่คือวงจรของชาวนานะครับ ในการเฮ็ดข้าว หน้าปีครับ <laughs> ที่อาศัยน้ำฝนเป็นหลักนะครับ เพราะว่า เราบ่มีชลประทานใกล้เราอยู่สาขาโคกครับผม นะครับคันผู้ใดมี ระบบชลประทานใกล้ๆน้ำเนี่ยเขาเป็นเฮ็ดสองปีปีละสองครั้งสามครั้งนะครับ ข้าวหน้าปังนะครับอันนี้เป็นข้าวหน้าปี พื้นที่ห่างไกลจากชลประทานบ่มีน้ำคลอง หรือน้ำจากเขื่อนนะครับ ในการทำการเกษตร อันนี้เราอาศัย ช่วงหน้าฝนครับ <laughs> หน้าฝนอ่ะ นี่แหละครับคือความสุขของชาวนานะพี่น้อง อยู่แบบเรียบง่ายครับ ก็บรรยากาศ โอ้แต่สมัยไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนี่ช่วงนี้นี่คิดฮอดบ้านแรงครับ ช่วง เอ่อสิเก็บเกี่ยวข้าวเนาะ แต่สมัยเป็นเด็กน้อยบ่มีรถเกี่ยวเดะแต่แต่สมัยนั้น มีอยู่แต่มันบ่ทันได้เข้ามาในชุมชนนะครับ ก็ยังใช้มือเกี่ยว ใช้คนจำนวนมากนะครับมาช่วยกัน เกี่ยวเสร็จ ไปตัดต้นไผ่ เอามาเฮ็ดตอกครับตอกมัดมัดข้าว มัดมัดมัด พอเลิกเลิกเรียนมา ผู้เฒ่าก็จ้างห้าบาทสิบบาท ไปท่อนมัดข้าวเป็นกองไว้กันก่อนครับกองไว้นำไร่นาครับ หลังจากกองเสร็จไปเฮ็ดลานบัดนี้พี่น้องเนาะ แต่ผมก็ก็เกิดบ่ทันลานสมัยโบราณที่ใช้ ขี้ควายนะครับเฮ็ดเป็นลาน แต่ผมเกิดทันสมัยด่างแหล่นะครับ หรือว่าด่างผาลานครับ ขนข้าวจากไร่นาครับขึ้นไป ไว้ลาน ตอนนั้นรถสีก็มีอยู่ครับแต่มันมันบ่หลาย บางครั้งเราก็ต้องตีเอาครับใช้ไม้ไผ่ขัดกันใส่เชือกตี ตีแล้วโยนแข่งกัน <laughs> โอ้ถือว่าคนสมัยก่อนเก่งนะครับตีข้าวได้ ปีละสี่ร้อยห้าร้อยกระสอบเนาะครับใช้เวลาตีอยู่สองสามมื้อครับ ตีตีเฉพาะช่วงแลงครับช่วงค่ำแดดอ่อนหลังจากเฮ็ดเวียกเสร็จงานเสร็จงานนายามแลงมาตีข้าวช่วยกัน <laughs> กินต้มไก่สมัยนั้นครับ บรรยากาศท้องนาครับ โอ้ ปีนี้ข้าวข้าวก็งามอยู่ครับแต่บ่งามปานใดงามกลางๆครับ แต่ดีนะครับข้าวงามส่ำนี้มันบ่ล้ม เวลาถอกมันสิได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับคันงามหลายมันล้ม ถอกมามันเป็นข้าวลีบครับเนาะ เราก็ใส่ปุ๋ยพอประมาณอันนี้บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย เน้นขี้ควายครับ <laughs> ขี้ควายใส่เลย บรรยากาศอยู่ทุ่งนามื้อนี้พี่น้อง นะ อ่ะ นี่เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ